นายจัน นายจันรู้ใช่ไหมว่ากำลังทำผิดอยู่ เอาฉันมากักขังไว้อย่างนี้ ถ้าหลวงพิพิธกับท่านจางวางรู้ นายต้องโทษร้ายแรงแน่
ไม่มีผู้ใดตามหาตัวเองพบดอกนางเฟื่อง ด้วยเองจักได้สุขสบาย ลงสำเภาไปด้วยในเรือสำเภาจีน ไม่รู้จักมีวาสนาได้ไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ด้วยหรือไม่นะนางเฟื่อง
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงนายจัน
นายจัน นายจะขายนายเฟื่องให้สำเภาจีนกันนั้นหรือ
ไม่ใช่การของเองสาย หลบไป เรือเองอยากลงเรือสำเภาไปด้วยนางเฟื่องฮะ แต่ข้าว่าอย่างเองนั้นอยู่ด้วยข้า ทำงานให้สหายจีนบุญเสงที่บ่อนฟ้ากระโน้นจะเหมาะกว่านะเว้ย บ่อนนั้นมีทั้งชาวเราและชาวสำเภาหลายชาติหลายภาษา
นายจัน ปล่อยนายเฟื่องและข้าบัดเดี๋ยวนี้นะ ข้าจะเรียนหลวงท่านและจางวางไม่ให้เอาผิดดอกนะ
หลบไปสาย กูมิพักอยากฟังคำเอง
ข้าไม่หลบไปทางใด ปล่อยนายข้าบัดเดี๋ยวนี้
นี่เองกล้าเอ่ยวาจากับข้าเยี่ยงนี้เฉยไอ้สาย
ลบเถอะสาย อย่าไปทะเลาะกับเขาเลย
หลีก
ข้าไม่หลีก
อยากลองดีกับข้าหรือสาย จะเองหายอวดดีสักทีนะ
หยุดนะหยุดนะหยุดหยุดหยุด
เนื้อนวลเจ้ายังมิชอกช้ำด้วยหลงพิพิธนั่นดอกหนา จงมาให้ข้าเชยชมซะก่อนเถิดแม่เฟื่องเอ๋ย อยากลองดีใช่ไหมเดี๋ยวกูจะประเคนให้ ไม่หยุดอีกเหรอ เอา
น้ำชาหลวงพิพิธท่าน เป็นยังไงบ้างท่าน
นี่เป็นอันใดดอก ข้ามัวคิดเพลินอยู่
คิดห่วงหานางที่อยู่เรือนมังคุดกำมัง
พ่อจ๋า พ่อจะหารือราชการด้วยพระยาอนุชิตราชาอีกหรือไม่จ๊ะ ท่านเพิ่งมาถึงเรือนเรา ลูกจะไปจัดขนมขบเคี้ยวไว้รับรอง
หลวงพิพิธอยู่ก่อนเถิดเราจักมีเรื่องหารือต่อท่าน พร้อมด้วยอนุชิตราชา
ขอรับ
ขอรับ
ถ้าเช่นนั้น ลูกจะไปจัดขนมและน้ำไว้รับรองให้เรียบร้อยนะจ๊ะพ่อ
จำไว้สายต้องอย่าได้มาลองดีกับข้าอีก
นายจันหยุดเถอะ อย่าทำสาย นายจันอยากได้อะไรจากฉันบอกมา อย่าทำสายนะ
ข้าจะสั่งสอนอีสายเองดู เฟื่อง <laughs> เฮ้ย
หยุดเลย
ไอ้ชม จงออกไปเฝ้าที่ปากประตูไว้อย่าให้ผู้ใดมาขวางเป็นอันขาด เวลานี้ กูจะเชือดหัวใจหลวงพิพิธมัน
ข้าไม่หวั่นเรื่องหลวงพิพิธดอกในจัน ข้าเกรงแต่ในสำเภาบุญเสงเท่านั้นหนา พวกมันรู้ว่าเราอยู่ที่ใด
กูสั่งไม่ได้ยินหรือ ออกไป ออกไป คราก่อน หากไม่ใช่ด้วยหลวงพิพิธมันเข้ามาขวางเอ็งคงได้เป็นเมียข้าแล้ว คราวนี้ข้าจะไม่ยอมให้ผู้ใดมาขวางอีกเป็นอันขาดนางเฟื่อง
อย่านะจัน
ดิ้นไปทำไมแล้ว เฮ้ย เอ็งอยากให้ข้าสั่งสอนเอ็งก่อนใช่ไหมอีสาย ได้ มานางเฟื่อง ลุกขึ้นมา
ปล่อยอะไรจัน ปล่อย
เอ็งอยู่ที่นี่แหละนางเฟื่อง เอ็งจะได้ดูว่าข้า จะทำเยี่ยงไรกับเอ็ง เอ้ยมีสาย เอ็งจงลืมตาขึ้นมาเถอะ ว่าข้าจะฝากรักเอ็งไว้เยี่ยงไร
สาย สาย